สำหรับคนไหนที่อยากอ่านมังงะก่อนคนอื่นก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจเลยนะครับ ฉันละสงสัยจริงๆ
อยู่ๆเป็นอะไรไปคะ คุณกำลังคิดอะไรอยู่
เธอน่ะเป็น healer จริงๆใช่ไหม
ฮะ
ฉันกำลังคุยกับเธออยู่นะ
ฉันเหรอคะ จริงเหรอ
แล้วจะให้เป็นใครล่ะ
คุณพูดเรื่องอะไร คุณคิดว่าฉันไม่เหมือนฮีโร่อย่างนั้นเหรอคะ ไม่เหมือนตรงไหนกัน
ก็ทุกตรงเลยล่ะ
แต่ฉันว่ามีความเมตตา
ขอคัดค้าน
แต่ไปด้วยออร่าความเป็นแม่
ขอคัดค้านอีกครั้งหนึ่ง
กล้าได้ยังไงมาสงสัยฉันที่เป็นเทพธิดาแห่งความสงบกันคะ
ฉันขอคัดค้านทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาล่ะ งั้นคุณคิดว่าฮีโร่เขาเป็นยังไงคะ
มีความเมตตา มีความรู้สึกให้เหมือนเป็นแม่ แล้วก็อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสงบ ไม่ใกล้เคียงกับเธอเลยสักนิด แล้วเธอจะเขินทำไม ฉันคิดว่าฉันยังไม่เคยเห็นเธอใช้เวทมนต์เลยสักนิด
แล้วคุณเชื่อใจฉันเหรอคะ ถ้าฉันใช้เวท โอเคค่ะ งั้นคุณช่วยหักซี่โครงของตัวเองให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
นี่ยังไงล่ะ สิ่งที่ healer ไม่มีวันพูด
ฮะแต่ฉันแค่ต้องการให้คุณบาดเจ็บ ฉันจะได้ใช้เวทฮิวคุณไงคะ
งั้นมาใช้เวทอื่นดีกว่า ดูนั่นสิ monster ตัวชั่วร้ายที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ลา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 วันนี้จะอาบเลือดของมนุษย์
เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะไปสู้กับมัน และคุณต้องการให้ฉันใช้เวทมนต์ช่วยตอนที่คุณตายแล้วสินะคะ อย่างนี้นี่เอง
ทำไมต้องสมมติแบบนั้นด้วยล่ะ
แล้วคุณคิดเหรอคะว่าจะชนะน่ะ
ก็นะ คงยากหน่อยแหละ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากให้เธอใช้เวท buff ให้ยังไงล่ะ
ว่าไงนะคะ
ฆ่าแม่งให้หมดเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิง
บัฟให้มอน คุณคงเป็นพวกมาโซเหรอคะ
buff ให้ฉันสิวะ หรือว่าเธอทำไม่ได้
คุณรู้ไหมคะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์
เธอจะสื่อถึงอะไร
แต่ถ้าเพื่อพิสูจน์ว่าฉันเป็น healer
โห เธอทำได้เหรอ
เอาล่ะกรุณาไปยืนตรงนั้นด้วยค่ะ
ฮะ โอเค รู้สึกแหม่งๆแฮะ ทำไมฉันต้องอยู่ห่างเธอล่ะ
ฉันไม่ได้ใช้มาสักพักแล้ว เผื่อว่า
เดี๋ยวนะ เผื่อว่าอะไร
ถ้าจำไม่ผิด ต้องทำแบบนี้
นี่เธอฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
แบบนี้ทำได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันจะคว้าใส่คุณนะคะ
ว่าไงก้อนที่ดูเหมือนจะทำลายวิญญาณในทันทีเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อายะ
ชิบหายแล้วกูตายแน่ๆ
เอ๋
เท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วสินะคะ
เออสิ เธอแม่งบ้าไปแล้ว ขอขอบคุณพี่เฟิร์สจากช่อง sakura fandab แล้วก็มังงะแมวนอนด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่อยากติดตามผลงานของพวกเขาผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ใช่แล้วครับมันถึงตอนนี้แล้วเว้ยไปแล้วครับง่วงนอน